ครับครับครับนั่งลงครับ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 
เอาบดบดกันเลย
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวอยู่เดี๋ยว
เอาเนี่ยเอามาใส่ให้มันไหม เอามือมา
พี่ตูมเกณฑ์อาหาร
มือมาไหม มือมาไหม
เก็บไป
เออหอไปหอถ่ายรูปอยู่
ตูนใช่ไหม เอาสีชมพูไปผสมหน่อย ผสมมาใส่ไปมัน เอาไปบ่เอาไปเบิ่งสงกรานต์ปีหน้าเอามาเบิ่งใหม่ ไปแล้วครับมาต่อใหม่
ผู้อย่าบังกล้องกู
อุ้ยผมมีดีกว่านี้หรอบ่
เอาตะกร้าให้มันถือต้อง
ยังไม่ใช่ส่วนป่ะ
แม่น ล่าง
โอ้ตะกร้ากระแตกแตก
ดีสุดแล้วบ่เนี่ย
เขาให้ซื้อไหมอยู่แม่บ่ไปซื้อไหม
เอาใส่มันก็เดี๋ยวบอกผู้
เฮ็ดจังไดมันตัดจำเนาะมันก็เขียวคือเก่าเด้นี่
เออใส่มันก่อน
ต้องจะกินเฮ็ดแล้ว
เหมือนว่าผู้ว่าร้อยอันนี้มันได้อยู่หรอครับ มันดำอยู่มันทันทีสงกัน
ยังบ่กันนี่เนาะ ตัวยอมเพื่อได
เกษตรครับ เกษตร